สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ราคาถูกไวปลอดภัย 100% เพียงแค่ใช้เลข ID แล้วก็ชื่อตัวละครจากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะหรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าเอาเลยครับก็สวัสดีผู้ชมคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม PUBG Mobile เช่นเคยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการไต่แรงนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายของการไต่แรงแล้วนะครับซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ครับรีแรงวันไหนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะสอนเป็นเทคนิคเลยครับเราเนี่ยส่วนมากมันจะรีประมาณนี้ตลอดเลยนะอันดับแรกเข้าไปที่หน้า RP นะครับเราจะเห็น RP เนี่ยสิ้นสุดเมื่อวันที่ 12 ใช่ไหมครับเดือน 7 2020 นั่นเองซึ่งวันที่รี RP เนี่ยจะหลังวันที่ RP หมดเนี่ยประมาณ 2 วันครับตีเป็นวันสัก 13 14 ก็ได้นะครับน่าจะไม่เกินนี้นะโอเคก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการไต่แรงนะครับตอนนี้เนี่ยแรงผมนะครับอยู่ที่แรงเอสนะครับซึ่งตอนแรกมัน2ดาวแหละเมื่อคืนไปโยนเกมมาดาวหายหมดเลย <laughs> นะครับก็หลายคนถามผมมานะครับว่าพี่แบบมีวิธีการไต่แรงยังไงไหมแบบเวลาอยากขึ้นแรงแบบสูงๆอย่าง Conqueror อะไรพวกนี้นะครับผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าแรง Conqueror เนี่ยเราต้องติดอันดับนะครับมันไม่เกี่ยวว่าแรง Ace กี่ดาวเนี่ยมันจะถึงติด Con นะแต่ว่ามันต้องติดอันดับนะครับอันดับเนี่ยดูได้จากไหนคลิกไปที่เอเชียนะครับนี่มันจะเป็นอันดับทั้งหมดนะครับเราเห็นแต้มคะแนนของเรานะตอนนี้แต้มคะแนนผมมีทั้งหมด 4,272 นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากติดอันดับ1ใน100ของ Conqueror อย่างเงี้ยเราต้องเก็บคะแนนไปถึง 6,078 เลยนะครับเพื่อติด1ใน100นะครับก็สำหรับคนที่อยากเก็บ Conqueror เนี่ยต้องมีเวลาค่อนข้างที่เยอะมากนะครับแล้วก็มีทีมที่ดีด้วยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมเห็นเขาเปิดรับแบบพวกปั๊มแรง Conqueror เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะดีหรือเปล่านะแล้วแต่คนนะครับ ก็ในส่วนของด่านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับในส่วนของด่านเนี่ยผมสังเกตมาหลายรอบแล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องคิวเยอะก็ได้นะครับในส่วนของแบบการไต่แรงเนี่ยอย่างแรงเอทใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมีหลายคนมาบอกอีกว่าแบบพี่แรงน้อยไงเวลาแบบบวกอะไรพวกนี้มันบวกน้อยแต่ว่าแรงเอทเนี่ยครับถือว่าเป็นแรงที่ค่อนข้างมาตรฐานนะเนาะคนส่วนใหญ่ก็อยู่แรงเอทกันนะครับเวลาแบบ ไต่แรงขึ้นไปใช่ไหมครับจากบวกแบบประมาณสัก20กว่าๆอย่างเงี้ย30นะครับก็ควรที่จะเล่นด่านพวกด่านที่มันใหญ่ขึ้นนะครับอย่าง Erangel อะไรพวกนี้นะครับ Erangel เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ต้องฆ่าเยอะก็ได้5ตัวก็ได้ครับขอให้ได้กินไก่ก็พอนะก็บวกประมาณ23 24แล้วมั้งถือว่าเยอะนะแบบประมาณ23 24นะครับถ้าเป็นพวกด่าน Sanhok อะไรพวกเนี้ยก็แนะนำว่ามันต้องเป็นด่านที่เล็กนะ Sanhok มันต้องแบบ ฆ่าเยอะหน่อยนะครับ ประมาณสัก 12 13 ตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะบวกประมาณ 20 พอๆกับ Erangel เลย แต่ว่าจะจบเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าอาศัยเน้นการฆ่านะครับ ซึ่งมันจะมีความสมดุลของมันอยู่แล้วนะครับในแต่ละด่านนะยังไงก็ฝากไปไต่แรงกันได้นะครับ ช่วงนี้ใกล้หมดแล้ว รีบไต่กันหน่อยนะ เพื่อเก็บของจาก RP นะครับ สรุปก็คือสรุปแบบคร่าวๆก็คือแบบถ้าสมมติว่าเราอยากไต่แรงให้มันขึ้นเร็วๆเนี่ย แนะนำว่าหาทีมที่เราเชื่อใจได้นะครับ ถ้าสมมุติจะเล่นด่านเล็กอย่าง Sanhok เนี่ย เราก็พยายามนะครับฆ่าให้ได้เยอะๆนะครับ ก็จะบวกแต้มค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าแรงสูงเนี่ยมันตึงกันอยู่แล้วนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตอนคืนด้วย ตอนคืนเนี่ยคนเก็บแรงยังเยอะดึกแบบเขาเรียกว่าตึงมากนะครับ แนะนำว่าให้เล่นตอนเช้าๆดีกว่าก็จะเก็บง่ายกว่านะครับ โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวผมมีคลิปการไต่แรงในโหมด Sanhok ให้ดูนะครับ ถ้าสมมติว่าฆ่าได้ประมาณเท่านี้เนี่ยจะบวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยทำอะไรบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่พอยิงแน่นอน
สบาย
น้องคิม
ง่ายไม่พอยิงหรอก
ไม่พอยิงหรอก
ไม่พอยิงหรอก
พี่เปิ้มพี่ปาเมื่อวานได้ดูผมแข่งไหมเนี่ย ดูผมกับน้องคิมแข่งปะเนี่ย
ดูดู
จริงเหรอ
ดูอยู่ดูอยู่เชียร์สุดใจ
เฮ้ย
เฮ้ยดูสุดยอดมากเลย
เลย LMF ฮารุ
เฮ้ย
ไม่ดูสุดยอดมากเลย MV ใหม่แบ็คพิงค์
โอ้สุดยอดพี่ เฮ้ย ทับ
ก็จะเพลงเขาแบบ โอ้ my god ผมไม่มีปืน
ออก เฮ้ยตรงนี้
สวยพี่เพิ่มสวยทำดีอุ้ยฝั่งนี้ก็มี
ตรงนี้ตรงนี้ก็มี โอ้ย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 โอ้จะแห้งอีกแล้ว
ปาล์มพี่เพิ่มมีพี่เพิ่มมีปืนพี่เพิ่มมีปืนพี่เพิ่มมีปืน
ยังไม่ทันได้ปืนเลย ลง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 
พี่เพิ่มมีปืน
ไม่ไหว โคตรเยอะ
โอ้ยเสียดายนะเนี่ย นี่จะปาล์มเลือดน้อย จะปาล์มเลือดแบบเยอะๆปะผมไม่ถอยออกมานะเนี่ยรู้ปะผม
ใช่ไหมใช่ไหม
I need a
ช่วยพวกพี่นะเนี่ย
โอ้โห
weapon.
จริง
เสียดายมาก อันนี้พี่แบบตามมาช่วยผมเลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไงแบบ กลัวกลัวเสียน้องไปอีก
เราถอย เดี๋ยวเราถอยมาตั้งหลัก
แบบ ไม่ต้องถอยพี่ไม่ต้องถอยพี่เดี๋ยวผมฟาร์มไปเผื่อแป๊บนึงรอแป๊บเดียว
คนดูอย่าด่ากันครับคุณไม่ต้องไม่สนใจหรอกคนเขาจะมาปั่นอ่ะ อ่านไปดูเกมดีกว่าอย่าไปสนใจ ปล่อยมันพูดไป ไม่สนใจ
โอ้โห ไม่มีเลือดเลย ใครมี
ไม่ต้อง
เลือดบ้างอะผมขอเลยดิ
พี่ไม่มีเลยอ่ะพี่ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอเดี๋ยวผมขึ้นไปฟาร์มบ้านบน
前方に敵がいるよ。
แต่ตอนแรกได้ยินเสียงนะได้ยินเสียง
อืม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  ระเบิดไหม เดี๋ยวดูเหลี่ยมก่อนดูเหลี่ยมก่อนดูเหลี่ยมก่อน
เหมือนมีคนมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปาระเบิดปาดิ
เฮ้ยที่ใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มาที่ใหม่มา
ตีใหม่มาตีใหม่มาตีลงไหม
前方に敵がいるよ。
อีกอย่างวะเนี่ย
โอเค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  ตามอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ครับ
พี่กำลังไป
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเลย
前方に敵がいるよ。
ในบ้านมีพี่บ้านไม่น้อย
ไม่เป็นน้อยคืออะไรวะ
เนี่ย
Watch out!
มันยิงมาจาก
สวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งหน้าพี่คนหนึ่ง
เฮ้ยมี
น็อกสองอ่ะพี่
Watch out!
นี่อีกคน เอ้าตกทำไม
หมดยังหมดยัง
ยังพี่อยู่บนเนี้ย
อุ้ยซ้ายก็มีเหรอ
ใช่ใช่น็อกไปสองแล้วนะเหมือนเขาจะชุบกัน
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หมดตี้หมดตี้
มีสองตัวมีโห
สวย
หมดตี้ครับหมดตี้ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
มาอีกมีอีกที่หนึ่งมา
หมดแล้วหมดแล้ว
ตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่มา
โอ้โหกู คิดว่าหมดแล้ว เล่นเลยเล่นเลย
ต้องถอยพี่ปาล์มมันตรงนั้นผมว่าเล่นไม่ได้อะต้องถอยไปเล่นสูงสูง
ได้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 เดี๋ยวพี่ถอย ไอ้ป่าจริงๆเราเล่นฝั่งขวาได้ปะ
อืมได้มั้งพี่ได้มั้ง
เฮ้ยใครยิง flare อะ flare ใครอะ
แฟนผมตรงเนี้ย
อ๋อพี่เบิ้มไอ้ปามันยิง flare มันไม่บอกเรา
前方に敵がいるよ。
เอ้าเมื่อกี้ยิงไปแล้วไงเมื่อกี้อะก็อยู่ในบ้านด้วยกัน ก็อยู่ในบ้านด้วยกัน
บอกกันเช อ้อมขวาแล้วนะ
โอเคพี่เดี๋ยวตามเข้าขวา
หน้าพี่หน้าพี่ปาล์ม
ไหวหรือเปล่า
ตัวหนึ่ง พี่ว่าแตกพี่ว่าแตก สวย
โดมโดมโดมเล่นบนนะพี่
สวยปาล์ม
เฮ้ย ไม่น้อง
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยบนหัวพี่จะมีอีกอ่ะ
มีอีกเหรอพี่
ตัวหนึ่งได้ยินเสียง มีปาล์มขยับมาแล้ว เล่นเลยเล่นเลย
ไปไม่ได้เลย
ได้ได้คิม
ซ้ายขวาเลยดัก
อุ้ย อุ้ย KKZ เอาเรื่อง
เมื่อวานแข่งตึงพี่เมื่อวานแข่งตึงแป๊บนึงนะพี่พี่ปาล์มคานลงมาได้ปะ ได้อยู่แหละ
ได้ได้พี่ตามไปหาได้
ได้อยู่แหละพี่ คานได้อยู่แหละ
เนี่ยเป็นไง OR
หมดแล้วเหรอคิม
ยัง
ไม่หมดนะน็อกนะ
ไหวหรือเปล่า
โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโอ้โห มาอย่างไวลุกขึ้นมายิงอย่างไวอ่ะ
แสดงว่ามันต้องแสดงว่ามันเหลืออีกสองใช่ไหมคิม
ต้องไปดึง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
น่าจะลงไปดึงนั่นน่ะ พี่ตรงไปข้างหน้าเลยหน้าใช่ตรงนี้ ตรงไปเลยเขาลงไปดึงกันข้างล่างแล้วพี่เขาไม่ได้อยู่ข้างบน ข้างล่าง
สวัสดีครับพี่แข่งเมื่อวานเป็นไงบ้างอิ
เก็บยิง AW น็อกอยู่ข้างล่าง
เมื่อวานที่ห้าครับแข่งเมื่อวานนะ ตรงไหนครีมไปไหนแล้วอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เนี่ย
พี่ว่าไม่เท่าไหร่นะพี่ว่า
จริงเหรอพี่
อืม
สองคนหลังอีกนั้นเลย
ใช่ใช่หลังหินนั้นเลย
เฮ้ย
ปาล์มพี่เห็นตัวใน
เข้า
คนละตี้พี่
ใช่ใช่พี่เห็นตัวพี่จะบอกเห็นตัวในเมืองด้วย ทุบได้เหรอ
วิ่งซ้ายไป
ได้พี่เหลือๆตัวนั้นไม่ชาร์จแล้วหรอก
เหลือที่ให้เล่นอ่ะนะ
ใช่พี่ไม่ชาร์จหรอกตัวนั้นอะไม่กล้าหรอกติ๋ม
โอ้ปาล์มจางมากเลยอ่ะปาล์มแบบ พี่อุตส่าห์ปูไว้ขนาดนี้แล้ว
สวย โอ้ยโอ้ยพี่
อยู่
ปาล์มจะเบียดพี่ดิปาล์มเออถอยไปหน่อย
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก โอ้ยเอ้า
สวย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย ถอยมาถอยมา
อ่ำ
เอา
เหลือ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 
เหลือเหลือพี่เหลือเหลือเชื่อผมดิ
พี่บอกเลยเหลือเหลือ ใช่ใช่
คิมไปหวันแล้วเหรอ
เหลือคือเหลือเลือดให้เขายิงต่ออีกไหม
พี่มีเลือดเปล่าขอเลือดใหญ่หน่อย
มาแล้วปาล์ม
มาแล้วพี่
แป๊บแป๊บ พี่ถอยออกมาวะ เขาอ้อมขวาเขาอ้อมขวาเดี๋ยวพี่ดักขวา ปาล์มไม่มียาเหรอ
ลองตีซ้าย
ไม่มียาพี่ไม่มียา
พี่ก็ไม่มียาพี่ก็ไม่มี
สวย
ตีในรีสอร์ท
งั้นต้องวิ่งอะพี่ในรีสอร์ทมีปะ
มาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่ได้มาหาพี่ได้ปาล์มอยู่ไหนอะโอ้โห
前方に敵がいるよ。
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
เร็วจริง
ไปแล้วพี่ไปแล้ว ไม่มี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 อะไรเหลือแล้ว
ไม่อยู่แล้ว พี่ปาล์มยิงฟรีได้เขาอยู่นี่โล่งเลยขวาเมื่อกี้
ใช่ไหมตรงไหนอะ
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยน่ะ
ปาล์มไหนปาล์มไหนปาล์มไหนบอกก่อน
ปาล์มมาสองอ่ะเบอร์สองอ่ะ
อ๋อพี่เองเหรอโอเค
โล่งเลย มากับปาล์มแล้วก็มากับปาล์ม
พี่ว่าพี่ไม่ต้องดูซ้ายให้ว่ะปาล์ม ซ้ายน่าจะเข้า
ไม่แม่นหรอก เนี่ย สี่พี่ไปเลย
นอกวงเลยนะปาล์ม
วงด้วยใช่ไปเลยไปเลย ไปเลยพี่ไปเลยพี่ปาล์ม
หลังหลังหลัง สวยปาล์ม
เออเห็นป่ะเราสู้ได้เราสู้ได้เลยซ้าย
มีอีกมีอีกตี้มีอีกตี้กำลังเข้ามา
ซ้าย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  ยิงฟรีได้ นี่ไงหมดตี้ไปไง
ตัวไหนปาล์มตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับด้านบนอ่ะไม่รู้หมดยังนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยังเหลือ
เหมือนว่าน็อกอยู่เลยอ่ะ
ไม่หรอ น็อกอยู่น็อกอยู่
น็อกอยู่เหรอแย่ละ
ใช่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 
นี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้ว อือหือ
ชุบงี้เลยอ่ะไม่น่าโดนมั้ง
ไม่โดนไม่โดนเชื่อพี่ชุดพี่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
มาอีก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 
ไม่โดนปาล์มเขาไม่รู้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 เชื่อพี่เขาไม่รู้ เห็นปะชุดพี่ได้อยู่
สวย
สวยปาล์มปะ
สวยปาล์มเลยพี่ยิงไหมอ่ะ
เออว่ะใช่พี่ยิงนี่ว่ะ
เอา
ปาล์ม on fire ซ้ำแล้วยิงน็อกช็อตอย่างสวยใช่ครับ
ก็ปาล์มกับปาล์มไม่ใช่หรอ
ซ้ำแล้วยิงน็อก
อืมปาล์มกับปาล์ม
ซ้ำแล้วยิงน็อกช็อตอย่างสวยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย
ทันปะ ทันแหละทันแหละทันแหละ
ดีครับปาล์มได้ support เพิ่มไหมตอนนี้ยังเลยครับสนใจเป็น support ไหม เป็น support ได้นะ
ผมปาล์มก่อพี่แดงมากเลยอ่ะ
ก็ ไม่เป็นไรพี่ มันเป็นจิตปรุงแต่งไงความจริงกรอบมันก็เป็นแค่แบบของภายนอกแหละพี่ ถ้าเรายิงโดนซะเปล่า
พี่ก็คิดงั้นแหละ
<laughs> ร่วง
อืมอืม
เหล็กตี้หนึ่งอะพี่สามคน
ไป
ได้อยู่นะได้อยู่นะ อันนี้ล้มบ่อยมากแบบ KKZ แบบแบกอะแบกเลยอะ
คือพวกพี่ต้องวิ่งแบบโล่งๆเลยอ่ะเพราะว่าอุ้ยดูไง
พี่เห็นละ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 บนฝั่งนู้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
前方に敵がいるよ。
ฝั่งนู้นเลยวงไปเข้าฝั่งนู้นด้วยนะสวย
ใช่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 
เขาไม่เห็นหรอกพี่ต้องวิ่งโล่งๆเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เข้าบ้านนะพี่เข้าบ้าน
ชุดพี่ไม่เด่นชุดพี่ไม่เด่นชุดพี่ไม่เด่น ไม่เห็นไม่เห็น
ได้ไม่เล่นเลย
เขาเห็นแล้วนะปาล์ม ไหนเป็นไงพี่โดดหลบทีนึง
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs> เฮ้ยในบ้านมีในบ้านมีปาล์มในบ้านมี
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เขาติ่มแน่นอน
ติ๋มพี่ติ๋ม
ยุอีกแล้วเมื่อกี้ยุไปพี่ก็ล้ม สองคนสองคนวิ่งปาล์มด้านหลังวิ่งแล้ว
เอ้ยไม่น็อก
โอ้โหเบ็ด
อุ้ยน็อกอยู่ สวย
เฮ้ยตัวสายน็อกหรือเปล่า
ตัววิ่งอะพี่ตัววิ่งอะน็อกตัววิ่งอะน็อก
ต้องขวาเนาะ หลังบ้านเล็ก เหลือในบ้านสอง เขาไม่แม่น ไม่แม่น
โอ้เลือดพี่น้อยกว่าครึ่งแล้วนะ
พี่ปาล์มหลบก่อนเดี๋ยวได้สวยพี่
พี่เข้ามาแล้ว
ในบ้านในบ้านพี่ในบ้าน
ได้ปาล์ม
บอกแล้วเขาไม่แม่น
สวยเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สวย
ไม่เหลือตัวเดียวปาล์ม
พี่กระทะพี่ ต่อยเลย เขาติ่ม
กระทะเลยเหรอ ตัวนี้เหมือนติ่มไหมอะตัวนี้ติ่มไหมอะ
ใช่ ติ่มดีกระทะดี
โอ้ยสักผมเพิ่งมา
กระทะฟาดเลย
มีตัวไปไหนหลังบ้านวะพี่
เนโมเนโมเนโมอยู่หลังหินน่ะฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยปาล์ม
หินเนี้ยเหรอ
หินนี้เลย ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอพี่
เขาต้องออก
พี่ยิงเขาเมื่อกี้
อืม
ที่แบบถ้า
ปาผิด
ไม่ใช่นิฮายนะ
เหมือนจะฮาว่ะปาล์ม
จริงเหรอพี่ไปแล้วมั้งผมว่า ไปแล้วแหละ
ไปแล้วอยู่ในบ้านหรือเปล่าบ้านนี้ปะ
Watch out!
พี่ต้องสามชาติแล้วว่าคุยกับเขาให้ดีเดี๋ยวท้าต่อยเลย
ในบ้านปาล์มในบ้านนี้ใน บ้านนี้
Watch out!
ท้าต่อยท้าต่อยท้าต่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินเป้า
ใช่หรอ
อ๋อต่อยหรือเปล่า
โหลโหล
พี่เห็นแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
Marked a location.
เฮ้ย
เอา
อุ้ย
เฮ้ยเขาไม่ต่อยว่ะเขาไม่ต่อยว่ะ
อุ้ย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 
เลย
เขาแบบเขาไม่ต่อยอะเศร้าใจ
อืมเขาไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting
มิกซิก
and always
ใช่ทิเก็ตอะไรนะ KKZ แบกนะครับ บอกเลย
my heart afire.